สวัสดีครับ พบกับผมธันวาศรีสุภาพจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ในช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัว นักข่าวพลเมืองวันนี้จะพาไปติดตามกับคุณสุภัทรา พันนา นิสิตสาขาพัฒนาชุมชน คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ที่ไปลงพื้นที่ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ และเรียนรู้วิถีชุมชน ที่ตำบลบ้านนา อำเภอเมือง จังหวัดชุมพรครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ปลูกทุเรียนทวาย หรือทุเรียนนอกฤดู ที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในชุมชนเป็นอย่างมาก จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามได้เลยครับ
แม้เข้าสู่เดือนกันยายนแล้ว แต่ที่ตำบลบ้านนา อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร ชาวสวนที่นี่ยังมีทุเรียนให้เก็บส่งขายและสร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นอย่างดี เพราะมีราคาสูงกว่าช่วงฤดูกาลปกติ ในเดือนเมษายนถึงสิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งทุเรียนที่มีในตลาดช่วงนี้เรียกว่าทุเรียนทวายหรือทุเรียนนอกฤดู
พอทุเรียนมันโตเต็มที่ในลักษณะประมาณอายุมันแปดปี มันก็จะมีความสมบูรณ์ของต้นอยู่แล้ว แต่ทุเรียนฤดูเนี่ยมันจะออกตามฤดูกาล มันจะแตกต่างกับทุเรียนทวายที่ว่าถ้าทุเรียนฤดูออกเดือน ตุลา ทุเรียนทวายก็ต้องออกเดือนเมษา เพราะว่ามันจะไปขายช่วงที่ไม่มีทุเรียนฤดูออก แต่ปัญหาของมันคือพอแล้วมันจะให้มันออกหน้าฝนเนี่ยมันออกยาก เพราะว่า ทุเรียนถ้ามันเจอฝนมันก็จะออกยอด นอกฤดูก็คือให้มันออกนอกฤดูกาล ให้มันขายช่วงเดือนมกรา ธันวา ตุลา พฤศจิกา กุมภา สี่เดือน ห้าเดือนเนี่ย มันก็จะเป็นราคาที่ดี แต่ทุเรียนฤดูโลสามสิบห้าบาทก็ ทวายก็โลละร้อย
ในการดูแลทุเรียนนอกฤดูนั้น จำเป็นต้องมีทักษะความรู้และความเอาใจใส่เป็นพิเศษ เพื่อป้องกันโรคที่จะเกิดขึ้น ซึ่งอาจจะส่งผลต่อต้นทุเรียนจนเสียหายได้
เจอหน้าฝนปุ๊บการเกิดเชื้อราของมันจะมากขึ้น มันจะเกิดกลายเป็นโรคราสีชมพู สามารถจะทำให้ทุเรียนตายได้ได้ได้ทั้งแปลงได้ คนก็เลยไม่กล้าทำ แต่มันมีวิธีการทำคือพอมันบานดอกออกมาแล้วเนี่ย ถ้ามันเจอฝนมากเราก็ฉีดยาให้มันไป มันจะมีตัวยาสำคัญอยู่ไม่กี่ตัวที่ฉีดยาทำให้ไม่เกิดเขาเรียกว่าเชื้อแอนแทรคโนส ไม่งั้นทุเรียนทวาย ทุเรียนฤดูเนี่ยบานไม่เจอฝน ทุเรียนทวายเนี่ยพอแล้วมันบานดอก ถ้าดูไม่ดีจะเจอฝนอากาศหนาว ดอกจะเน่า
การปลูกและการดูแลต้นทุเรียนจนสามารถให้ผลผลิตได้นั้น ต้องใช้เวลานานถึง แปด ปี ซึ่งระหว่างนั้นเกษตรกรก็จะปลูกพืชอื่นๆแซมไปด้วย เช่น กล้วย มะพร้าว มะละกอ ซึ่งมีลักษณะของต้นที่สูงชะลูด ไม่เป็นอุปสรรคในการเจริญเติบโตของต้นทุเรียน ในการแผ่ก้านใบ ออกดอกออกผล และมีอายุสั้น สามารถเก็บขายสร้างรายได้ และใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่า
บ้านพี่จะทำเป็นสวนผสม คือมีทุกอย่างรวมหมด ไม่ว่าจะเป็นกล้วยทุเรียนหรืออะไรก็ตามตามที่เห็นเนี่ย เพราะว่าเราใช้พื้นที่ค่อนข้าง เพราะกว่าว่าทุเรียนจะเป็นออกลูกออกมาเนี่ยนะคะ คือส่วนมากก็จะใช้แปดปี เพื่อจะทำผลผลิต แต่ในแปดปีนั้นเราถ้าเราปลูกเพียงอย่างเดียวเราอาจจะแบบว่าลำบากได้ เราก็ต้องปลูกกล้วยเสริม เพราะว่ากล้วยเนี่ยสิบวันครั้งในการตัด หลังจากที่มันเป็นลูกขึ้นมาแล้ว หรือแตกหน่อขึ้นมาแล้วสิบวันครั้งในการตัด แล้วก็ยังมีต่างๆอีกมะพร้าวกล้วย เอ่ออะไรอะทุกอย่างอะค่ะในส่วนอย่างนี้นะคะคือลงกองอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นหน้าหมดทุกอย่างไงมันก็หารายได้ได้หมดทุกอย่าง
ปัจจุบันทุเรียนนอกฤดูเหล่านี้ ราคาเริ่มต้นที่กิโลกรัมละ ห้าสิบแปด บาท และอาจจะสูงถึงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ซึ่งชาวสวนนิยมส่งออกไปขายยังต่างประเทศ นี่จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของเกษตรกรชาวสวนทุเรียน ในการสร้างมูลค่าเพิ่มแก่ผลผลิตของพวกเขา สุภัทรา พันนา นักข่าวพลเมือง นิสิตสาขาการพัฒนาชุมชน คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม รายงาน
ผลงานเรื่องนี้ถ่ายทำด้วยโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนทั้งเรื่องนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เพื่อนๆสื่อสารกับเรามา คุณผู้ชมเองก็สามารถร่วมเป็นนักข่าวพลเมืองได้ โดยการแบ่งปันเรื่องราวต่างๆ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด ห้า เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ แล้วกลับมาพบกับนักข่าวพลเมืองได้ใหม่ในช่วงข่าวเที่ยงไทย พี บี เอส สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ